มี V6 เต็มคำเลยครับ กับฮันเตอร์ V6 จัดไปหนึ่งผลงานเพลง มี V6 ต้องมันตัวเช็คร่างกาย เดี๋ยวงัดปลาไม่ไหว เหยื่ออะไรก็ดีเป็นบ้า ป่าไม่ละแวงไม่ว่าลากแรงหรือลากช้านี่ ไม่ต้องทำไรแค่ตีไปแล้วลากมา action ดี เป็นบ้าตีไปลากมาแล้วกาดเองโอเคครับผมเพลง V6 Hunter V6 ครับผมกับผมเอกกระเทาลก ใช้ V6 ยกกันเพลินครับผมเหยื่อตัวใหม่จากค่าย Hunter ครับผมวันนี้เป็นสีส้มนะครับ หมายปลานาเหยื่อขนาดนี้เหมาะมากครับช่อนนาช่อนไทยโอเคครับผมฝากผลงานด้วยกับผมเอกกระเทาลก ใช้ V6 ยกกันเพลิน เยี่ยมครับ